เคยสงสัยกันไหมครับว่า ถ้าเส้นทางสู่การรู้แจ้งที่แท้จริง ไม่ได้เกิดจากการพยายาม แต่กลับเกิดจากการหยุดทุกอย่างลง วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงสูตรฉับพลันของปรมาจารย์ฮวงโปครับ ซึ่งเป็นคำสอนที่อาจจะเปลี่ยนมุมมองของเราไปตลอดกาลเลยก็ได้ มันเป็นความรู้สึกที่น่าจะเคยเจอกันใช่ไหมครับ ที่ว่ายิ่งเราพยายามไขว่คว้าหาความสุข ความสงบ หรือการตื่นรู้มากเท่าไหร่ มันก็กลับยิ่งดูเหมือนจะห่างไกลออกไปทุกที มันเหมือนกับการพยายามกำน้ำไว้ในมือแน่นๆเลยครับ ยิ่งบีบ น้ำก็ยิ่งไหลออกจากง่ามนิ้วไปจนหมด แต่จะเป็นยังไงครับ ถ้ามีคำตอบจากปรมาจารย์เมื่อ 1,200 ปีก่อน ที่อาจจะพลิกมุมมองของเราต่อการแสวงหานี้ไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยคำตอบของท่านน่ะแหละครับ เรียบง่ายจนน่าตกใจ แต่ในขณะเดียวกันก็ท้าทายความคิดของเราแบบสุดๆไปเลย แล้วคำตอบที่ว่านั้นคืออะไรกันแน่ คำตอบของปรมาจารย์ฮวงโปมีแค่คำเดียวสั้นๆเลยครับ หยุด ใช่ครับ ฟังไม่ผิด แค่หยุด การแสวงหาทุกอย่างลงโดยสิ้นเชิง เอาละครับ เรามาทำความรู้จักกับเจ้าของคำตอบนี้กันหน่อย ท่านผู้นี้คือปรมาจารย์ฮวงโปซีหยุน ปรมาจารย์เซนผู้ยิ่งใหญ่แห่งราชวงศ์ถังของจีน แล้วสไตล์การสอนของท่านเนี่ย บอกเลยว่าไม่ธรรมดาครับ ท่านขึ้นชื่อเรื่องความดุดัน ไม่ประนีประนอม ถึงขนาดที่ว่ากันว่าท่านใช้ไม้ทุบตีศิษย์เพื่อกระแทกให้พวกเขาตื่นจากความคิดปรุงแต่งของตัวเองเลยทีเดียว และนี่แหละครับ คือหัวใจคำสอนของท่านที่ฟังดูย้อนแย้งมากๆ ท่านกล่าวว่า โดยการแสวงหานั่นเอง พวกเขากลับสูญเสียมันไป เพราะนั่นคือการใช้พุทธะเพื่อแสวงหาพุทธะ และใช้จิตเพื่อจับฉวยจิต พูดง่ายๆก็คือ ท่านฮวงโปกำลังชี้ให้เห็นว่าไอการวิ่งไล่ล่าการตื่นรู้อย่างเอาเป็นเอาตายนี่แหละ คือตัวการที่ขวางเราเอาไว้ ทางออกมาเลยไม่ใช่การพยายามให้หนักขึ้น แต่คือการหยุดพยายามโดยสิ้นเชิงต่างหากครับ โอเค แล้วถ้าให้หยุดสิ่งที่เราจะเจอคืออะไรล่ะ ท่านฮวงโปเรียกสิ่งนี้ว่าจิตหนึ่ง เรามาดูกันดีกว่าครับว่ามันคืออะไรกันแน่ คำว่าจิตหนึ่งเนี่ยนะครับ มันก็คือสัจภาวะพื้นฐานหนึ่งเดียวที่ครอบคลุมทุกสิ่งทุกอย่าง ในคำสอนของท่านเอง ท่านบอกว่า พระพุทธเจ้าทั้งปวง และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ล้วนไม่ใช่อะไรอื่นนอกจากจิตหนึ่ง นอกเหนือจากนี้แล้วไม่มีสิ่งใดดำรงอยู่ คือทุกอย่างที่เราเห็นที่เราเป็น ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของสภาวะความจริงหนึ่งเดียวนี้นั่นเองครับ แล้วไอ้เจ้าจิตหนึ่งนี่ หน้าตามันเป็นยังไงล่ะ มันเป็นอะไรที่อธิบายยากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันไม่มีการเกิด ไม่มีวันดับ ไม่มีรูปทรงหรือสีสันอะไรให้เราจับต้องได้เลย แถมยังอยู่เหนือคู่ตรงข้ามทั้งหมดด้วย ไม่ว่าจะเป็นมีอยู่ไม่มีอยู่ บริสุทธิ์สกปรก คือมันอยู่เหนือคำจำกัดความพวกนี้ไปหมดเลยครับ แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องนามธรรมมากๆ ท่านฮวงโปเลยมีอุปมาที่น่าสนใจมาช่วยให้เราเห็นภาพครับ อันแรกเลยคือ จิตดั่งห้วงอวกาศ ลองนึกถึงอวกาศดูสิครับ ไม่ว่าจะมีพระอาทิตย์ขึ้นมาส่องสว่างหรือลับขอบฟ้าไป ตัวอวกาศมันเคยสว่างขึ้นหรือมืดลงตามไหมครับ ไม่เลย จิตหนึ่งก็เป็นแบบนั้นล่ะครับ ไม่เปลี่ยนแปลงไปตามสิ่งที่เกิดขึ้นและดับไป มาดูอีกอันหนึ่งที่ โอ้โห โดนใจมากๆครับ ไข่มุกบนหน้าผาก ลองนึกภาพนักรบคนหนึ่งที่ลืมไปว่าตัวเองมีไข่มุกเม็ดงามประดับอยู่บนหน้าผาก แล้วก็เที่ยวออกตามหามันไปทั่วโลกอย่างเหนื่อยเปล่า มันคือภาพของเราชัดๆเลยใช่ไหมครับ ที่ออกไปตามหาสิ่งที่จริง ๆ แล้ว มันอยู่กับเรามาโดยตลอด และอุปมาสุดท้ายนี่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้งมากครับ เรื่องของน้ำผึ้งธรรมชาติของน้ำผึ้งคืออะไรครับ ก็คือความหวาน ไม่ว่าจะเป็นน้ำผึ้งจากดอกไม้ชนิดไหน จากป่าไหน มันก็หวานเหมือนกันหมด นี่แหละครับ คือการบอกว่าสัจธรรมมันก็เป็นหนึ่งเดียวแบบนี้ ไม่มีการแบ่งแยก เอาละครับ พอจะเห็นภาพจิตหนึ่งกันแล้วใช่ไหม ทีนี้คำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะเข้าถึงมันได้ยังไงคำตอบของท่านก็คือมรรควิธีแห่งการไม่ปฏิบัติครับ ถ้าเราลองเอาแนวทางของท่านฮวงโปมาเทียบกับแนวทางปฏิบัติทั่วไปที่เราคุ้นเคยกันเนี่ย จะเห็นเลยว่ามันเหมือนอยู่คนละขั้วเลยครับ ทางทั่วไปจะเน้นการค่อยๆทำค่อยๆ สะสมไปทีละขั้น แต่ทางของฮวงโปคือการรู้แจ้งโดยตรงแบบฉับพลัน ทางทั่วไปคือการสะสมความรู้ แต่ทางของท่านคือการหยุดความคิดปรุงแต่งทั้งหมด และที่สำคัญที่สุดคือ ไม่ใช่การพยายามเพื่อจะไปเป็นพุทธะในอนาคต แต่คือการตระหนักรู้ว่าเราเป็นจิตหนึ่งอยู่แล้วในตอนนี้ ท่านตอกย้ำประเด็นนี้ชัดๆ เลยครับว่า พวกเขาไม่รู้ว่าหากเพียงแต่หยุดความคิดปรุงแต่ง และลืมความกระวนกระวายใจของตนเสีย พระพุทธเจ้าก็จะปรากฏขึ้นเบื้องหน้าพวกเขา กุญแจมันอยู่ที่การเอาออกครับ ไม่ใช่เพิ่มเข้า และนี่แหละครับที่เขาเรียกว่าการรู้แจ้งแบบฉับพลัน มันไม่ใช่การปีนบันไดทีละขั้นๆนะครับ แต่มันเหมือนการเปิดสวิตช์ไฟพรึบเดียว สว่างทั้งห้องเลย คือการเห็นความจริงตามที่มันเป็นได้ในทันที คำสอนที่เก่าแก่เป็นพันปีแบบนี้ มันเดินทางผ่านมาจนถึงยุคของเราได้ยังไง น่าสนใจนะครับ เรามาตามรอยมรดกที่ไร้กาลเวลานี้กัน เรื่องที่น่าทึ่งมากๆเลยก็คือคำสอนของท่านเนี่ยผ่านยุคมืดของการกวาดล้างพุทธศาสนาครั้งใหญ่ในปี 845 มาได้ด้วยครับ ยุคนั้นวัดวาอารามคัมภีร์ถูกเผาทำลายหมดทำไมถึงรอดคำตอบง่ายมากครับ ก็เพราะจิตหนึ่งมันไม่มีรูปร่าง จะเอาไฟที่ไหนมาเผา หรือจะเอามือที่ไหนมาทุบทำลายได้ล่ะครับ เรามาดูเส้นทางการเดินทางของคำสอนนี้กันครับ เริ่มจากประมาณปี 850 ที่ท่านฮวงโปสอนเรื่องนี้ในจีน จากนั้นศิษย์เอกของท่านคือท่านหลินจี้ก็รับไม้ต่อ ซึ่งท่านนี้สไตล์ดุดันขึ้นไปอีก คือมีทั้งตะโกนทั้งทุบตีเพื่อกระตุกให้ตื่น เวลาผ่านไปนานมากครับ จนถึงปี 1958 คำสอนนี้ก็ได้เดินทางไปสู่โลกตะวันตก ผ่านการแปลของคุณจอห์นโบเฟลด์และที่สำคัญสำหรับเราก็คือ ในศตวรรษที่ 20 นี่เองครับ ที่ท่านพุทธทาสภิกขุได้นำมาแปลเป็นภาษาไทย แล้วการที่ท่านพุทธทาสนำเรื่องนี้เข้ามา มันสำคัญยังไง ก็เพราะว่าท่านใช้คำสอนของฮวงโป มาสนับสนุนแนวคิดเรื่องจิตว่าง ที่ท่านเน้นย้ำมาตลอด และก็ใช้เป็นเครื่องมือชี้ให้เห็นว่า การยึดติดกับแค่พิธีกรรมภายนอก อาจจะไม่ใช่คำตอบ แต่แก่นแท้มันอยู่ที่ประสบการณ์ตรงภายในมากกว่า เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วสูตรของท่านฮวงโปเนี่ย มันไม่ได้มีไว้ให้เราท่องจำนะครับ แต่มันเป็นเหมือน ค้อนที่มีไว้ให้เราทุบทำลายกำแพงความคิด ทุบทำลายไอ้ตัวตนที่คอยวิ่งไล่หาอะไรอยู่ตลอดเวลาเนี่ยแหละครับ และคงไม่มีอะไรจะสรุปเรื่องทั้งหมดได้ดีไปกว่าคำพูดนี้อีกแล้วครับ สัจธรรมสูงสุดไม่สามารถไขว่คว้ามาได้ด้วยความพยายาม เพราะมันไม่เคยสูญหายไปไหน ก็เลยอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้เรากลับไปคิดกันต่อนะครับว่า ในเมื่อสัจธรรมสูงสุดมันก็อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงหน้าเรามาตลอด แล้วจริงๆ แล้ว อะไรล่ะ คือสิ่งที่บังตาเราอยู่